คำศัพท์วันนี้นะคะก็คือ adäquat adäquat แปลว่า suitable suitable ก็หมายถึงมันเพียงพอเหมาะสมถูกต้องสมควรนะคะ adäquat แปลว่า สมควร ถูกต้องเหมาะสม เพียงพอ adäquat ถูกต้องเหมาะสมสมควร และก็แปลว่าเพียงพอได้ด้วยนะคะ อย่างเช่นตัวอย่าง Der Bewohner kann mir adäquat antworten. Der Bewohner ผู้อยู่อาศัย kann antworten สามารถตอบคำถาม mir ก็คือสามารถตอบคำถามให้ฉันเนี่ยได้อย่าง adäquat ได้อย่าง adäquat ก็หมายถึงว่าได้อย่างเหมาะสม ได้อย่างสมควรเลย ได้อย่างพอเพียง มันก็ขึ้นอยู่กับบริบทของประโยคอีกทีหนึ่งนะคะ Synonym ของคำว่า adäquat ก็คือ angemessen angemessen ที่แปลว่าเหมาะสมสมควรนะคะ ต่อไปเรามาดูคำศัพท์ adipös adipös ก็แปลว่าอ้วนนะคะ ภาวะอ้วน ในภาษาอังกฤษที่เราได้ยินกันก็คือ obese obese ก็คือเป็นภาวะอ้วนหรืออ้วนขึ้นนั่นเอง Adipös คำนี้นะคะเป็นคำ adjective หรือบางทีเราอาจจะเจอในรูปของคำว่า fettleibig fettleibig แปลว่าอ้วนนะคะ ภาวะอ้วนหรือที่อ้วนขึ้น อย่างเช่นตัวอย่างเลย Der Patient ist adipös. Der Patient ผู้ป่วยคนนี้ คนไข้คนนี้ ist adipös ผู้ป่วยคนนี้อ้วนนะ ผู้ป่วยคนนี้อ้วนขึ้นนะ หรือผู้ป่วยคนนี้มีภาวะอ้วนนะ Der Patient ist adipös หรือ The patient is obese. คำศัพท์ต่อไปนะคะเป็นคำนามเนาะ Die Adipositas Die Adipositas แปลว่า โรคอ้วน หรือภาวะอ้วน คำนี้นะคะ Die Adipositas จะไม่มีในรูปของพหูพจน์นะคะ อย่างเช่นตัวอย่าง Die Bewohnerin leidet unter Adipositas. Die Bewohnerin ผู้ที่อยู่อาศัย หรือคนนี้นะคะเป็นเพศหญิงเนาะเพราะว่าเป็น die Die Bewohnerin ผู้อยู่อาศัยที่เป็นผู้หญิงคนนี้ leidet unter ก็แปลว่าทุกข์ทรมานนะคะ Adipositas จากภาวะอ้วนหรือเป็นโรคอ้วนก็ได้นะคะ จะบอกว่าเขาป่วยเป็นโรคอ้วนก็ได้ หรือจะบอกว่าเขาทุกข์ทรมานอยู่ภายใต้โรคอ้วนก็ได้เนาะ จะแปลสวยๆยังไงก็ได้นะคะ ในภาษาอังกฤษก็จะเป็น The resident is obese. หรือเราสามารถใช้คำกริยา leiden unter นะคะ ก็คือ suffer from. The resident suffers from obesity ก็คือผู้ที่อยู่อาศัยนะคะ หรือ resident คนนี้เขามีภาวะอ้วนนะ เขาป่วยเป็นโรคอ้วนนะคะ คำศัพท์ต่อไปนะคะ Der Affekt. Der Affekt แปลว่าผลกระทบ คำนี้นะคะก็จะไม่มีพหูพจน์เนาะ คำศัพท์ต่อไปนะคะ Der After. Der After คำนี้นะคะจะแปลว่าทวารหนัก After แปลว่าทวารหนักนะคะ เหมือนกับคำว่าในภาษาอังกฤษก็คือ the anal. The anal ก็คือ anal เนาะ แปลว่าทวารหนัก อย่างเช่นตัวอย่างนะคะ Der Patient hat seit einer Woche einen Ausschlag am After. Der Patient ก็แปลว่าผู้ป่วย hat einen Ausschlag. Ausschlag แปลว่าผื่นนะคะ ผื่นแพ้หรือผื่นทั่วไปเนี่ยแหละ เขาเรียกว่า der Ausschlag. Der Patient hat seit einer Woche einen Ausschlag am After. ผู้ป่วยมีผื่นที่ทวารหนักเป็นเวลา 1 สัปดาห์ The patient has had a rash on the anus for a week. คำศัพท์ต่อไปนะคะ Akut. Akut คำนี้นะคะมันเป็น adjective นะคะ แปลว่า ฉับพลัน เฉียบพลัน Akut akut ฉับพลัน เฉียบพลัน ก็เหมือนกับในภาษาอังกฤษนะคะ acute acute เรามาดูตัวอย่างกันดีกว่า Patientin leidet unter akuten Brustschmerzen. Patientin ผู้ป่วยผู้หญิงคนนี้ leidet unter ทุกข์ทรมานกับ akuten Brustschmerzen กับภาวะเจ็บหน้าอกเฉียบพลัน หรือผู้ป่วยหญิงคนนี้นะคะ เขาป่วยมาด้วยอาการเจ็บหน้าอกเฉียบพลันเนาะ The patient is suffering from acute chest pain. คำศัพท์ต่อไปนะคะก็คือ die Akutversorgung. Akutversorgungen. Die Akutversorgung. Akutversorgungen แปลว่า การดูแลฉุกเฉิน การดูแลอย่างเฉียบพลัน การดูแลในภาวะฉุกเฉินนะคะ ก็เหมือนกับ acute care หรือ emergency care.
นอกจากนี้นะคะ ในคำภาษาเยอรมันเนี่ย เราก็อาจจะเจอในคำที่ว่า die Notbetreuung die Notbetreuung ก็เหมือนกับ die Akutversorgung die Akutversorgungen ก็คือ acute care หรือ emergency care นะคะ ตัวอย่างเนาะ Ich arbeite derzeit in der Akutversorgung. Ich arbeite derzeit in der Akutversorgung. I am currently working in acute care. I am currently working in emergency care. คำศัพท์ต่อไปนะคะ die Allergie, Allergien, die Allergie พอเป็นพหูพจน์นะคะ ก็เติม n ต่อท้ายเนาะ กลายเป็น Allergien แปลว่าแพ้ อาการแพ้ ในภาษาอังกฤษก็จะเป็น allergy, allergy อย่างเช่นตัวอย่างนะคะ Haben Sie irgendwelche Nahrungsmittelallergien? Haben Sie irgendwelche Nahrungsmittelallergien? Do you have any food allergies? Do you have any food allergies? คุณมีอาการแพ้อาหารอะไรไหมคะ คุณแพ้อาหารอะไรไหมคะ คำศัพท์ต่อไปนะคะ Der Allgemeinzustand, Allgemeinzustände, der Allgemeinzustand, Allgemeinzustände แปลว่า สถานภาพทั่วไป สภาพทั่วไป หรือสุขภาพทั่วไป ส่วนใหญ่นะคะ ถ้าอยู่ในบริบทของโรงพยาบาลเนี่ย มันจะแปลว่าสุขภาพทั่วไป สภาวะนะคะ สถานภาพสุขภาพทั่วไป โดยทั่วไป เรามาดูตัวอย่างดีกว่านะคะอ๋อในภาษาอังกฤษถ้าแบบให้เข้าใจง่ายๆ มันก็คือ general health หรือ general condition ตัวอย่างนะคะ Der Allgemeinzustand der Bewohnerin ist gut. Der Allgemeinzustand der Bewohnerin ist gut. สุขภาพทั่วไปของผู้อยู่อาศัยคนนี้นะคะ ก็ดีอยู่ในภาวะดีเนาะ ในภาษาอังกฤษก็จะเป็น The general condition of the resident is good. คำศัพท์ต่อไปนะคะ Das Altenpflegeheim, das Altenpflegeheim หรือ Altenpflegeheime ในรูปของเอกพจน์เนาะ มันก็เหมือนกับคำว่าในภาษาอังกฤษนะคะเป็น nursing home for the elderly ก็คือเป็นบ้านพักคนชราเนาะ Altenpflegeheim เรามาดูตัวอย่างกันดีกว่านะคะ Meine Mutter lebt seit einem halben Jahr im Altenpflegeheim. Meine Mutter แม่ของฉัน lebt ก็คืออาศัยอยู่ seit einem halben Jahr ครึ่งปี im Altenpflegeheim ในบ้านพักคนชรา Meine Mutter lebt seit einem halben Jahr im Altenpflegeheim. แม่ของฉันอาศัยอยู่ในบ้านพักคนชราเป็นเวลาครึ่งปี My mother has been living in a nursing home for 6 months. คำศัพท์ต่อไปนะคะ Der Altenpfleger. Der Altenpfleger แปลว่าพยาบาลผู้สูงอายุ ในภาษาอังกฤษจะเป็น geriatric nurse ส่วนผู้หญิงนะคะก็จะเป็น die Altenpflegerin, Altenpflegerinnen. เรามาดูตัวอย่างดีกว่านะคะ Ich möchte später gern als Altenpfleger arbeiten. Ich möchte später gern als Altenpfleger arbeiten. ภายหลังนะคะ หรือในอนาคตฉันก็ต้องการจะทำงานเป็นพยาบาลผู้สูงอายุนะ In the future, I would like to work as a geriatric nurse. หรือตัวอย่างที่สองนะคะ Als Altenpflegerin habe ich viel Verantwortung für die Bewohner. Als Altenpflegerin ในฐานะพยาบาลผู้สูงอายุ habe ich viel Verantwortung für ฉันก็มีความรับผิดชอบมากเลย มากมายเลยนะคะ für die Bewohner ก็คือต่อประชาชนต่อประชากรเนาะหรือสำหรับราษฎรผู้อยู่อาศัย Als Altenpflegerin habe ich viel Verantwortung für die Bewohner. ในฐานะพยาบาลผู้สูงอายุ ฉันก็มีความรับผิดชอบมากมายเลยสำหรับราษฎรสำหรับประชาชนผู้อยู่อาศัยนะ As a geriatric nurse, I have a lot of responsibility for the residents.